ครับผมพี่น้องสวัสดีครับเจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ครับ มื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลสีผ้า มาเมืองไอเดียนะครับในการรักษาไม้ของผมนะครับนี่ครับตัวนี้คือเป็นไม้ไผ่นะครับที่ผมตากแล้วไปแช่น้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้องครับส่วนท่อตัวนี้นี่เป็นท่อขนาดหนึ่งร้อย หกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรตัวนี้สองเมตรนะครับขนาดสองเมตรแล้วก็สองเมตรยี่สิบเซนติเมตรครับ นี่ผมก็จะเอาไม้ที่ผมอ่า ตากแห้งแล้วนะครับเอาของมาไว้ในท่อแบบนี้ครับผม ศึกษาที่นี้ด้วยครับ เอาของมาไว้อยู่ในท่อนะครับเนาะ ไม้ของผมก็อ่าก็ผ่านกระบวนการในการตากแดดและก็แช่น้ำครับแช่น้ำด้วยการเอามาแช่ในถังครับอยู่ข้างนอกมีอีกถังหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็เอาลงไปแช่อยู่น้ำสระนะครับ ป้องกันมอดครับ พอผมเอาไม้เขามาหนีบแล้วปุ๊บผมก็จะเอาผ้ามาปิดบานนี้ผมก็จะเอา ตัวนี้นะครับ เอา อัศวินครับตัวนี้นี่สีดเลยครับสีดป้องกันมอดเข้าไปในท่อแบบนี้ ครับ เข้าไปครับบานนี้ก็ปิดผ้าไว้อย่างดีครับคือภาพบอกว่าพี่น้อง ถ้ามอดหรือแมลงอิหยังที่กินไม้อยู่ในนี่นี่ถือ ถือพวก จะว่าอย่างไรเที่ยวพ่นกันหมอดนะครับกระชีตายทันทีเลยครับอยู่ในไม้กระชีตายทันทีเลยครับ เนาะ ผมมีใส่วิธีในการฉีดเดือนละหนึ่งเทือครับหรืออาทิตย์ละสองเทือนะครับเนาะ นี่นะครับเป็นวิธีการล่นไฟครับผม ป้องกันมอดครับนี่ก็เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง ที่ผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดเนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าล่นไฟป้องกันมอดได้ครับ มานี่นะ นี่ก็เป็นกองไม้นะครับที่ผม ล่นไฟครับนี่ครับ ล่อมัดที่จะเอานำไป แช่น้ำนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นบ่อ บ่อพักน้ำนะครับหรือบ่อที่ผม อ่าก่อขึ้นมา เพื่อจะ นำไม้เข้ามาแช่ น้ำนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับนี่ก็ กำลังจะปล่อยน้ำออกนะครับ ครับหลังจากแช่น้ำไว้ประมาณเจ็ดวันครับผม น้ำก็ไม้ก็จะมีกลิ่นเหม็นครับ ครับ สองก็คือว่า ผมอาจจะเอาไปแช่ลงสานะครับ หรือสาปลาน้ำทงหน้าครับผมครับ นี่ก็อีกกระบวนการหนึ่งครับในการ แช่ไม้ครับ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ของการรักษาไม้ครับในการแช่น้ำครับ นี่เนาะครับเนาะ นี่ครับไม้ที่ผมแช่น้ำไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้มึงนะครับ นี่ครับแช่น้ำไว้ครับ ให้เหม็นครับ นี่ก็คือวิธีอีกวิธีหนึ่งในการรักษาไม้ครับ ให้มอดบ่กินครับ นี่ครับ <laughs> แช่ไว้ก็ <laughs> บักหอยเต็มเลยครับ บักหอยเต็มไม้เลย ครับบักหอยจูบ ครับ หลังจากที่ผมเอาไม้นำไม้นั่นเอามาลงท่อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ครับตัวนี้ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับตัวนี้ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบหาสองเมตรครับผมก็จะอยู่ท่อนี้เนาะครับมีสองผักครับพอแล้วปุ๊บผมก็จะเอาผ้ามาปิดไว้เนาะครับเนาะบาดนี้ก็เอาเช่นใดมาสีดเข้าท่อครับรับรอง มอด ตายเบิดแน่นอนครับผมครับนี่คือไอเดียเล็กๆน้อยๆครับนี่ท่อหนึ่ง บ่อหนึ่งที่ผมลงทุนก็ตกบ่อละประมาณสี่ร้อยครับ ตัวนี้สี่ร้อยตัวนี้ห้าร้อยนะครับเนาะครับ หลังจากที่ผมเอาไม้เขานะครับเนาะบานี้ ตัวนี้นี่เป็นผาลมนะครับ ผมก็จะเอาผาลมนะครับมาโปกไว้บานี้คือผ้าบอกว่าพี่น้องผมก็จะสีดเชี่ยวได้ หรือสีดแนวกันมอดกันแมลง ลงท่อครับบานี้ก็จะปิดไปเลยประมาณ ประมาณนี้นะครับสีดไปบานี้ พอสีดไปปุ๊บ ผมจะปิดไปแนว แล้วก็มัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือวิธีการรักษาไม้ผมรักษาหมอดนะครับเนาะเพราะว่าไม้ผมนี่มันเป็นไม้จำนวนหลายนะครับพี่น้องมันเก็บรักษาไว้บางเทื่อถือไอฝนไอหยังมอดอาจจะกินได้นะครับเนาะนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดค้นมาเองครับ เนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องได้ศึกษานะครับเนาะ ครับผมก็เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรก โอเคครับสำหรับใครเข้ามาแล้วถ้ามาคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจให้ผมในการถ่ายทำคลิปนี้และเฮ็ดคลิปนี้นะครับเจอกันใหม่ครับมื้อหน้าครับมื้อนี้สวัสดีครับ